อ่า มันจะนานเกินไปแล้วนะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ไปคนเดียว แค่เป็นหนึ่งเมื่อกี้นะ
Help me!
มันตามกู
มัน
อ๋อมันตามกู
โอ้ยแม่งวิ่งใส่กูลุยดอก
เอาเหรอ เพื่อนกดชุบยังวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันรู้อ่ะ โอ้มันรู้อ่ะ
Bye, have a great time.
ไม้แม่งหายไปหมดเลยแม้แถวนี้ ฆาตกรปิงไงต่อกูรู้แล้วทำไมมันตีไกล
อ๋อกดไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยตีไกลด้วยมันจะใช้ปิงตีกูไอ้เหี้ย เนี่ยมันใช้ปิงมันจะใช้ปิงตีกู อุ้ยเหี้ย
ตีกูก็
เนี่ย
ตามเพื่อนไป
กูบอกเลย killer โคตรดีเลยอ่ะกูพูดเลย
ใช่ killer delay มาก เพราะตอนที่
กลับมาแล้วสวัสดีครับว่าไง
อ่าเฮียแล้วเพื่อนไปไหนหมดแล้วใครจะฮิวกู แล้วใครจะ
Hello killer hello bro hello bro back up here with me bro จุก นี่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  มาดิมาดิ ข้ามตามกูไปแล้ว Where is ไม้ไอต่อมึงล้มไม้หมดยัง
กูล้มไปสองอันเอง
อ๋อเจอแล้วเจอไม้เล่นแล้ว เพื่อน killer กูอยู่นี่เพื่อน เออ
ปั่นอยู่ killer มาหากู
ไม่ไม่มันกูเรียกมันแล้วอ่ะกูพยายามเรียกแล้วอ่ะมันไม่ไล่กูอ่ะ ต่อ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 
เฮ้ยมันตีกูไม่โดน
สวยสวย นี่ครับนี่ครับคุณต่อ ขนาดในเกมยังน่ารักเลย มาดิฮิวกูหน่อยดิฮิวกูหน่อยดิเอ้ยมาวิ่งไปไกลก่อนวิ่งไปไกลก่อน เอ้ยไปไปไปฮิวกันหน้าเครื่องตรงนั้นก็ได้
เครื่องไหนวะ
เครื่องที่ปั่นก็จะเสร็จแล้วที่มันแขวนที่กูแขวนเนี่ยเครื่องนี้เครื่องนี้ ไม่เศร้าโนโนเอ้าติดแล้วนี่ว่าฮิวกันฮิวเลย
ถ้าหัวกดปุ่ม
The Forest ก็น่าเล่นนะจาน Forest อ่ะไอจานว่าจะซื้อแล้วแต่ มันเหมือน Minecraft อ่ะ
มามามาอีกแล้วเอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้วใช่ไหม
ผมว่าจะลองโหลดมาเล่น มันไอยเดี๋ยว For The Forest มันต้องซื้อไม่ใช่เหรอเจได
ต้องซื้อต้องซื้อเจได
เฮ้ยไม่ ไม่เฮ้อไม่เฮ้อ
ใครมาเหรอ
มีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย เอาโบ เอาเอา อะไรยะตีไม่โดนละสิมีเราสั้นเหรอหรือไง อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ วู้
พวกนี้รู้สึกว่าเครื่องปั่นไฟไม่ค่อยติดกันเลยนะพูดถึงนะ
อันแน่สงึกชะงักหรือยังไง อะไรโดนหลอกเฮ้ยมันวิ่งไว้มันวิ่งไว้ ยังไงก็ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องเดียว
อุ้ยเอาวัดข้ามาเลยยัดแม่
มันปิงไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ลดราคาอยู่จากร้อยสิบห้า ฮึไม่อยากซื้อเกมเลยแต่แต่เดี๋ยว ก็ก็ก็อยากเล่นอยู่เกมเนี้ยแต่
เหี้ยไอ้คอปเหี้ยมากไม่มีไม้ไอ้คอป
มัน มันมันมันเป็นเกมเดียวอะไรอะอยากรู้อะ Forest เนี่ย The Forest อะ
อะไรกูไม่ได้เจ็ดสิบสองเลยกูแค่วิ่งวนรอบไม้แค่วิ่งวนรอบไม้
นี่ครับทุกคนสิบแปดบวกภาพต่อไปนี้คือภาพสิบแปดบวก ภาพต่อไปนี้คือภาพสิบแปดบวกนะครับทุกคน
โอ้ยโดนเฉยเอ้า
ภาพสิบแปดบวก ไหนไหนต่อกูไปช่วยมันนึงกูไปช่วยกูช่วย
แมท แมท
โอ้ยเชี่ยเอ้ยไอต่อเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าโนวันกูของกูว่าจริงเลย
เดี๋ยว
เพราะมันอยู่ดีๆมันก็เดินพุ่งเลยเมื่อกี้ มันดูเดินเร็วอะเมื่อกี้
แต่กูอยู่ข้างหลังมึง
เดิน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 มาดิเดินมาเดินมาเดินมา ต่อเอ้ยมาฮิวโชว์มาหน่อยดิฮิวโชว์หน่อย เฮ้ยมันไม่รู้เฮ้ยมันไม่เห็น
ไอ้โง่
ไม่เห็นมันไม่เห็นเอาชีวิตรอดมั้ง <coughs> เอาชีวิตรอดเหรอไอต่อไอเกมนะ
ใช่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดตามหาลูกที่หายไปจากเครื่องบิน เนื้อเรื่องมันเนื้อพล็อตพล็อตพล็อตเกมนะ ที่เหลือมึงก็สามารถไปสร้างบ้านตรงไหนก็ได้ของแมป
อืม
กูเปิดประตูให้
ประตูอยู่ตรงไหนวะ
ประตูอยู่ฝั่งที่เราเจอมันอะ มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยต่อต่อเนียนก่อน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  เฮ้ยกูมีตาดำกูมีตาดำนี่หว่าแป๊บนึงต่อต่อมองแทนกูหน่อย
ไม่มา ไม่มาไม่มา
เฮ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วเปิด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 ต่อวิ่งไม่เปิดเลยวิ่งเปิดเลย เดี๋ยวกูลากให้เดี๋ยวกูลากให้
Run running
เปิดเลย
running
บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่ไงสัตว์
สิบ โอเคไม่ต้องไปแล้วครับ
นี่ไง เร็ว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 เดี๋ยวกูลากเองกูลากไหวกูลากไหว
สิบ สามสิบสี่สี่สิบ ห้าสิบหกหกหกเออหก เดี๋ยวกู
แปดสิบยังแปดสิบยัง
หกสิบโอเคไม่ต้องหรอกเก้าสิบเก้า
เปิดเลยเปิดเลยออกออกเชื่อกูออก
เก้า เก้า
ถ้าไม่อยากตายสี่ออก ออกเพื่อนตายพอดีเลยเชี่ยออกเลย
ให้เพื่อนหนึ่งคน
นี่ นี่นี่
มันวิ่งอย่างนี้เหรอเว้ยวิ่งอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
นี่
Bye, have a great time.
วายวายมีโนวันละสิ